สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางค่ะ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นทางสถิตินะคะ เป็นการที่เราหาค่ากลางนะคะของชุดข้อมูลค่ะ โดยวิธีการที่นิยมนะคะก็คือการคิดหาค่าเฉลี่ยหรือว่า mean นะคะ หามัธยฐานหรือว่า median แล้วก็หาฐานนิยมนะคะ หรือว่า mode นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ค่าเฉลี่ยนะคะ ดูจาก Excel นะคะ เรามีตารางของราคาขนมจีนนะคะต่อจานนะคะในจังหวัดพัทลุงเทียบกับในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะจำนวนทั้งหมด 10 ร้านด้วยกันค่ะนะคะ เป็นข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ วิธีการหาค่าเฉลี่ยนะคะใน Excel ก็คือเราจะใช้สูตร average นะคะ สูตร average อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่าจังหวัดพัทลุงมีค่าเฉลี่ยของราคาขนมจีนต่อจานอยู่ที่ 44 บาทค่ะ แล้วในจังหวัดกรุงเทพมหานครล่ะคะ ค่าเฉลี่ยปรากฏว่าอยู่ที่ 39 บาท ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 44 บาทนะคะ เป็นไปได้อย่างไรนะคะ นี่คือแสดงให้เห็นว่านะคะ ค่าเฉลี่ย มีจุดอ่อนนะคะ มีจุดอ่อนค่ะนะคะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเป็นการที่เราเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ มารวมมันก่อน แล้วก็มาหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะที่มีนะคะ ทีนี้นะคะ การที่นำมารวมทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ ก็ย่อมที่จะรวมเอาข้อมูลที่ผิดปกติเข้าไปด้วยนะคะ เช่นข้อมูลที่อาจจะสูงมากไปหรืออาจจะต่ำมากไปนะคะ จะมีผลนะคะทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจากตารางตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าในจังหวัดพัทลุงนะคะ มีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่มีความผิดปกติออกไปนะคะ ก็คือราคาของขนมจีนเพิ่มสูงขึ้นมาอยู่ที่ 100 บาทอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีการส่งผลให้ค่าเฉลี่ยของจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะคะ มีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าในกรุงเทพมหานครนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราใช้ค่าเฉลี่ยแล้วมันมีข้อจำกัดอย่างนี้นะคะ เราจึงต้องหันมามองตัวการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางด้วยวิธีอื่นค่ะนะคะ เสริมเข้าไปนะคะ นั่นคือการที่เราจะมาหาค่า median กันนะคะ หรือหามัธยฐานนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาดูที่ค่า median หรือมัธยฐานกันนะคะ ซึ่งค่า median เนี่ยนะคะ โดยพื้นฐานแล้วมันก็คือค่ากลางนะคะของชุด Data นะคะที่มีการจัดเรียงลำดับแล้วนะคะ อาจจะเรียงจากน้อยมาหามากหรือมากไปหาน้อยก็ได้นะคะ เราก็จะใช้สูตรคำนวณใน Excel ก็คือ median นะคะ แล้วเราก็เลือก range ของข้อมูลลงไปนะคะเราก็จะได้ข้อมูลออกมานะคะ ว่าค่ากลางนะคะหรือค่ามัธยฐานนะคะ median นะคะของจังหวัดพัทลุงและกรุงเทพมหานคร เท่ากันค่ะนะคะราคาเท่ากันค่ะนะคะเพราะนั้นใกล้เคียงความจริงกว่าที่จะเลือกเอาค่าเฉลี่ยนะคะ ดังนั้นวิธีการคิดค่า median หรือมัธยฐานนะคะก็คือการที่ เราเอา ตัวเลขนะคะณตำแหน่งที่ n นะคะบวกกับ1นะคะแล้วเราก็เอาไปหารกับ2นะคะใน order list ที่เรามีนี่แหละนะคะเราก็จะได้เป็นค่า median ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าค่า median เนี่ยนะคะไม่ถูกกระทบนะคะด้วยตัวค่าที่ผิดปกติไปนะคะ ทีนี้นอกจากค่า median แล้วนะคะเราก็ยังมีอีกค่าหนึ่งนะคะที่เป็นที่นิยมใช้บ่อยเหมือนกันนะคะก็คือค่า mode หรือฐานนิยมนะคะตัวฐานนิยมนี้ก็คือค่าของข้อมูลที่มีความถี่ สูงที่สุดนะคะหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยที่สุดในชุดข้อมูลหนึ่งนะคะตัวฐานนิยมอาจจะมีได้ หลายๆค่านะคะหรืออาจจะมีค่าเดียวหรืออาจจะชุดข้อมูลนี้อาจจะไม่มีฐานนิยมเลยก็ได้นะคะซึ่งถ้าไม่มีเลยเนี่ยนะคะค่าของตัว mode เนี่ยจะเขียนใน Excel ก็จะเขียนว่า NA นะคะ มาดูการคิดค่าฐานนิยมหรือ mode กันนะคะใน Excel ก็จะใช้สูตรเป็น mode.sngl นะคะแล้วเราก็เลือก range ของข้อมูลนะคะกด enter นะคะแล้วก็ drag ไปเพื่อจะหา ค่า mode ของ ภายในกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะว่าค่า mode หรือฐานนิยมนะคะของราคาขนมจีนในจังหวัดพัทลุงก็อยู่ที่ 25 บาทนะคะแล้วก็ในกรุงเทพอยู่ที่ 20 บาทนะคะเป็นฐานนิยมนะคะทีนี้ก็มาที่คำถามว่าแล้ว ค่า ใดนะคะการคำนวณแบบใดนะคะที่ดีที่สุดนะคะสำหรับการ วัดนะคะแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง นะคะก็คงต้องบอกว่าคงต้องใช้ร่วมกันนะคะแทนที่จะใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่มีอะไรดีที่สุดนะคะแล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการใช้อย่างเดียวนั้นนะคะ ไม่ควรทำนะคะ มาดูสักอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรายได้นะคะรายได้นี่แหละค่ะเป็นหัวข้อที่ น่าสนใจมากเพราะว่าจะมีความแปรปรวนสูงนะคะเป็นรายได้ของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอา ข้อมูลมาใช้ค่าเฉลี่ยหรือมัธยฐานหรือฐานนิยมพวกนี้นะคะเราต้องมีการนำมาใช้ผสมผสานกันไปนะคะเราจะเลือกใช้เพียงแค่ค่าเฉลี่ยอย่างเดียวไม่ได้นะคะลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นนะคะก็เรามีข้อมูลรายได้ของคน10คนตามดังต่อไปนี้นะคะทีนี้เวลาเราหาค่าเฉลี่ยนะคะ เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาที่ 188,200 นี่คือค่าเฉลี่ยนะคะของรายได้นะคะในคนเหล่านี้นะคะ ทีนี้พอเรามาดูค่า median นะคะพอเรามาดูค่า median นะคะจะเห็นว่าค่า median นะคะหรือค่ามัธยฐานนะคะ ก็ซึ่งเป็นค่ากลางของค่าเหล่านี้นะคะจะอยู่ที่ 50,000 ซึ่งมีความแตกต่างกันมากกับค่า mean นะคะหรือว่าค่าเฉลี่ยนะคะส่วนค่า mode นั้นนะคะ ค่า mode มาดูค่า mode นะคะ ค่า mode จะไม่ปรากฏนะคะเพราะฉะนั้นค่าที่เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากเลยก็คือค่า mean กับค่า median นะคะ ค่า mean นะคะจะสูงถึงเกือบ 200,000 ทั้งที่เมื่อเรามองดู Data จากคน 10 คนเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ในระดับหลักหมื่นนะคะ อันนี้เพราะเรามีค่าที่ เป็นค่าผิดปกติเข้ามานะคะก็คือค่ารายได้ของคนบางคนเนี่ยนะคะอยู่ที่เป็นล้านนะคะหรือว่าอีกสักคนหนึ่งก็มีแนวโน้มนะคะก็คือค่าอยู่ในหลักที่เป็นหลักแสนนะคะในคนอื่นอยู่ที่หลักหมื่นนะคะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ค่าเฉลี่ยนะคะเป็นค่าที่ผิดปกติไปนะคะคือค่าที่สูงขึ้นกว่าความเป็นจริงไปนะคะเพราะฉะนั้นกับเรื่องของรายได้นี่แหละค่ะนะคะเวลาเราจะหารายได้เฉลี่ยของคนเนี่ยนะคะ เช่นหารายได้เฉลี่ยของประชากรทั้งหมดในจังหวัดนี้จังหวัดนี้นะคะ มันจะมองแค่เรื่องของค่าเฉลี่ยไม่ได้นะคะ เราต้องมองไปควบคู่กันกับค่าของมัธยฐาน ซึ่งเป็นค่ากลางนะคะ เป็นค่ากลางจากข้อมูลที่จัดเรียงลำดับแล้วนะคะ มันก็จะตอบได้ใกล้เคียงกว่า เช่นในกรณีนี้นะคะ เราจะเห็นว่าค่า median อยู่ในหลักหมื่นนะคะ ซึ่งดูแล้วจะใกล้เคียงมีความเป็นจริงกว่านะคะ ส่วนค่า mode นั้นเป็นค่าที่เกิดจากความถี่มากกว่า1นะคะ ซึ่งไม่มีในกรณีนี้นะคะ ดังนั้นตัวข้อมูลอย่างพวกค่าเฉลี่ยหรือค่า median เนี่ยนะคะ จึงควรนำมาใช้กับข้อมูลเชิงปริมาณ นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะว่าข้อมูลเชิงปริมาณอย่างพวกรายได้หรือค่าใช้จ่ายนะคะ หรือหนี้สินอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะ ใช้เพียงแค่ค่าเฉลี่ยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ นะคะ ส่วนฐานนิยมหรือว่า mode เนี่ยนะคะ เราจะนำมาใช้กับข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิง คุณภาพค่ะ